จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหนุ่มวัยสามสิบเจ็ดเขาบอกเมาหนักฮะขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วล้มอีกแผลก็ออกเต็มตัวไปหมดนะเจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดีจะเข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่าโดนด่าฮะเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ฮะ ตำรวจสภ.บางปะกงนะครับได้รับแจ้งเหตุคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มไปล้มมา ที่หมู่บ้านศิวารัยถนนสายพิมพาเกาะไร่นะครับ ประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบนายสุรสิทธิ์มูลสารอายุสามสิบเจ็ดปีขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บฮะแผลถลอกตามร่างกายเนี่ยตาลอยนะ มีอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องโวยวายอาละวาดใส่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย และขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปโดยไม่สนใจใครเนี่ยนี่นอนแล้วอันนี้หมอบกระแตแล้วร้องบิดร้องเบี้ยวนะแต่ว่าไม่ให้ช่วยนะครับนะ จนกระทั่งเวลาตีห้าครึ่งฮะมีคนโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งว่าไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ล้มอ่ะนะตอนนี้มันมาล้มอยู่หน้าวิทยาลัยการอาชีพหมู่สามที่บางปะกงฮะก็ประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งไปถึงก็เจออภิสุรสิทธิ์คนเดิมฮะเพิ่มเติมคือเสื้อผ้าหายไปหมดแล้ว นี่ฮะเนี่ยปอกเปิดไปทั้งตัวเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วนะฮะ ไอตอนหัวค่ำนี่ยังมีเสื้อมีอะไรอยู่นะฮะ
ครับ
ในตอนนี้เหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วสุรสิทธิ์และแผลเต็มตัว มีแผลขนาดใหญ่ที่หลังมือซ้ายและขวดเหล้าแตกอยู่กลางถนนยังพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมฮะแต่จับใจความว่ากำลังจะขี่รถกลับบ้านที่บางวัว แต่เกิดเสียหลักล้มเพราะอะไรไม่รู้ลุกขึ้นมาก็เลือดออกฮะไม่มีใครผ่านมาช่วยเหลือจึงตัดสินใจถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดหวังจะให้คนเห็นและเข้ามาช่วยเหลือ แต่กลับให้กลับทำให้คนที่ผ่านไปมานึกว่าเป็นคนจรจัดนะครับอ่ะฟังเสียงสุรสิทธิ์ฮะ
แต่ไอ้เรื่องเนี่ย
มันตั้งแต่ตีสองแล้วใช่ไหม
ผมคนเลยเนี่ย
ไม่เขาก็มีกู้ภัยมาช่วยรอบหนึ่งแล้วไม่เหรอ
ไม่มีใครมาเลย
เหรอ
แจ้งไปไม่มีใครมาเลย
เหรอใช่ไหม
แจ้ง
อ่าเห็นป่ะกู้ภัยยังบอกว่าใช่เลย เราเมาเราจำอะไรได้มั่งเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไอ้คนที่มันแจ้งอ่ะมันแจ้งไปถึงไหนอ่ะ
อ้าว แต่กู้ภัยมาดูไปรอบนึงแล้วเลยเหรอแล้วเราด่าเขาไม่เหรอ
ผมไม่ได้ด่าใครเลยเป็นคนตั้งจัดเอาง่าย
แล้วแล้วเราก็เลยถอดเสื้อเนี่ยนะ
ใช่แล้วมันมันมีอาการก็คือผมกินเหล้าด้วยไง
เออ
อ่ะสรุป
ไม่ถอดเสื้อ
สุรสิทธิ์เมานะฮะ เมาซอดแจ้ง
อา
อ่าตอนหัวค่ำเขาก็มาดูทีแล้วนะไม่เจอจนกระทั่งมาเจอเนี่ยตีห้าอีกทีนึงเนี่ยสภาพเหลือแต่ตัวเนี่ยนะครับก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าสุรสิทธิ์เนี่ยน่าจะเมาอ่ะเมาจนรถล้มแล้วขวดเหล้าก็แตกใส่มือ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็พังรถตัวเองเสียหายด้วย
อื้อฮือ
นี่ฮะคุณดูสว่างอ่ะจงดูดิ
เออ
กินเหล้าแต่กลางคืนอ่ะเขาบอกฮะ
เออ ถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงในตัวเดียว
เออ ฮะ
เหลือเกงในตัวเดียวเหรอ?
ซอดแจ้งอ่ะคุณดูเนี่ย <laughs> สภาพ
อื ม ยังไม่สงกรานต์เลยนะเนี่ย
ฮะ
เออ
ตอนนี้ตื่นหรือยังเนี่ยตอนเราอ่านข่าวเนี่ย
<chuckles>